หกบทเรียนการเงินที่พ่อแม่ควรสอนลูกก่อนปล่อยให้โลกสอนโดยไร้คำอธิบาย ถ้าเราไม่สอนลูกให้ควบคุมเงินตั้งแต่วันนี้วันหนึ่งเงินจะควบคุมชีวิตเขาแทน แนวคิดบางส่วนของเดฟเนนเซ่นักเขียนและผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินส่วนบุคคลระดับโลกหลายคนเนี่ยใช้ชีวิตไปโดยที่ไร้ทิศทางในการใช้เงินนะคะแล้วขาดทักษะขาดการวางแผนขาดการควบคุมอารมณ์ในการใช้จ่ายนะคะแม้กระทั่งการเข้าใจคุณค่าของเงินอย่างแท้จริงนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยเดินทางผิดพลาดได้จำเป็นที่จะต้องสอนเด็กๆตั้งแต่เล็กๆนะคะในการรู้จักการใช้เงินเพราะถ้าเกิดว่าเราสอนเขารู้จักการใช้เงินเนี่ยพอโตขึ้นมามันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเขาก็จะรู้วิธีการใช้เงินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วงั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองอย่ามองข้ามนะคะเราควรที่จะให้ความรู้ตรงนี้ตั้งแต่เด็กๆบางทีเรามีคิดว่าเออตอนเด็กๆไม่ต้องสอนก็ได้เดี๋ยวโตขึ้นมาเขาอาจจะรู้เองเด็กก็ไม่รู้นะคะเหมือนตัวเราบางครั้งเราก็มีการผิดพลาดในการที่ใช้เงินเหมือนกัน อันนี้แหละถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้ที่ถูกต้องแล้วเราก็ไปสอนลูกมาตั้งแต่ตอนเด็กๆมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราจะสอนตอนโตเขาก็มักจะไม่ค่อยฟังเราแล้วนะคะเพราะว่าเขามีแนวความคิดเป็นของตัวเองแล้วแม้ว่าในโรงเรียนไม่เห็นความสำคัญวิชาการใช้เงินสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเราเนี่ยเป็นพ่อแม่ก็มีบทบาทสำคัญสอนให้เด็กๆได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินนะคะมันมีหกบทเรียนพื้นฐานทางการเงินที่พ่อแม่ควรที่จะสอนลูกตั้งแต่เล็กๆนะคะก่อนที่เขาจะเติบโตขึ้นมาเจอโลกของความเป็นจริงและบางครั้งเจอแล้วอาจจะโหดร้ายเกินกว่าที่จะมีโอกาสได้เริ่มใหม่ได้ง่ายๆหนึ่งก็คือแยกแยะให้ได้ระหว่างจำเป็นกับการอยากได้นะคะงั้นบางครั้งเด็กๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือความจำเป็นอันไหนคือความอยากได้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะต้องบอกเด็กนะคะว่าอันไหนคือความจำเป็นอย่างสมมติว่าเราให้เงินเขาไปเนี่ยความจำเป็นก็คืออาหารที่เราจะต้องรับประทานแต่ถ้าเกิดเราไปเจอของเล่นอันนั้นเราก็อยากจะได้เนี่ยบางคนก็ไม่ยอมที่จะทานอาหารแต่ว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้อของเล่นที่อยากได้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการใช้ผิดพลาดในการใช้เงินได้งั้นเราควรที่จะแนะนำลูกๆนะคะให้เขาสามารถที่จะแยกได้ว่าอันนี้เป็นส่วนที่จำเป็นต่อร่างกายของเรากับการที่อยากได้แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นกับร่างกายงั้นเราควรที่จะเลือกสิ่งที่จำเป็นก่อนนะไม่ได้แนะนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะทำให้เขาโตขึ้นมาด้วยมีแนวคิดว่าอยากได้อะไรก็ต้องได้นะอาจจะทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ติดกับดักบริโภคนิยมแล้วก็เสพความพอใจชั่วขณะโดยไม่คิดถึงระยะยาวได้นะคะอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นการที่แบบว่าถามเด็กๆก็ได้ฮะแล้วก็ให้เขาลองแสดงความคิดเห็นดูว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ถ้าเกิดว่ามีเงินอยู่ก้อนนึงเนี่ยระหว่างของเล่นใหม่ กับรองเท้านักเรียนคู่ใหม่ลูกคิดว่าเราควรจะซื้ออะไรดีนะก็เป็นการถามเด็กๆดูดูนะความคิดของเขาอะนะคะถ้าเกิดว่าเขามีความคิดที่ไม่ถูกต้องเราก็จะได้สอนเขาได้ข้อที่สองก็คือว่าเงินไม่ได้มาจากตู้วิเศษหรือบัตรเสกของนะคะเพราะว่าเด็กๆในบางครั้งเขาก็ไปเห็นพ่อแม่เอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดแล้วเงินไหลออกมานะหรือว่าพอเวลาเราไปซื้อของก็ใช้วิธีการเอาบัตรไปรูดนะคะเขาก็เลยบางครั้งเด็กเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเงินเนี่ยมันสามารถที่จะออกมาเองโดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็ได้งั้นเราจำเป็นที่จะต้องอธิบาย เด็กๆนะคะว่าการที่เราได้เงินพวกนี้เราได้มาอย่างไรต้องอธิบายว่าการที่เราทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะได้เงินมาเก็บไว้ที่ที่ธนาคารธนาคารก็เอามาใส่ในตู้ให้เราใช้กดการรูดบัตรก็คือเป็นการใช้ส่วนที่แทนเงินเท่านั้นแต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราไปซื้อของเนี่ยก็คือเป็นเงินที่ได้จากความลำบากที่พ่อแม่ทำงานมาเขาก็จะเห็นคุณค่าที่ตรงนี้นะคะบางครั้งเราอาจจะชวนให้เด็กๆไปดูที่ทำงานของพ่อแม่ก็ได้นะคะว่าวันๆหนึ่งพ่อแม่ทำอะไรเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้เงินมาเด็กๆเขาก็จะได้ตระหนักนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าของเงินขึ้นมาได้ก็ข้อต่อมาก็คือให้ใช้เองเรียนรู้เองด้วยงบประมาณประจำวันนะคะบางทีถ้าเกิดว่าเราแค่สอนเขาบางครั้งเขาก็จำไม่ได้เราก็อาจจะใช้วิธีการ ให้เขาได้มีการวางแผนในการใช้เงินตัดสินใจอะไรด้วยตนเองนะคะอาจจะให้เป็นงบประจำวันหรืองบประจำสัปดาห์ก็ได้นะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาบริหารเองก่อนที่เราจะให้เงินเข้าไปเราก็ต้องอธิบายว่า เขาจำเป็นที่ต้องมีการวางแผนการใช้เงินแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่วางแผนจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก่อนที่เราจะปล่อยให้เขาใช้เงินมันก็จะทำให้เด็กเนี่ยรู้จักการยับยั้งชั่งใจนะคะไม่ว่าเขาจะมีเงินจำนวนมากแค่ไหนเขาก็จำเป็นที่ต้องรู้ว่าเงินเหล่านี้เขาจะต้องใช้ไปถึงเจ็ดวันหรือว่าเงินเหล่านี้เขาจะต้องใช้ทั้งวันถ้าเกิดว่าเขาไปซื้อขนมอะไรเขาอาจจะไม่ได้กินข้าวแล้วก็ต้องรู้จักที่จะเก็บออมเงินด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอยากที่จะซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งเก็บออมเอาไว้เพื่อในซื้อซื้อสิ่งที่เราต้องการเพราะถ้าเกิดว่าลูกๆขอในสิ่งที่เขาอยากได้ทุกครั้งไปแล้วเราก็ให้เขาทุกครั้งอันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้เด็กเนี่ย เขาไม่ได้คิดถึงคุณค่าของเงินนะคะงั้นเราจะต้องปล่อยให้เขาเนี่ยรู้จักที่จะเก็บเงินด้วยตนเองด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดชิ้น ที่มันมีราคาแพงเราอาจจะช่วยเขาในบางส่วน เขาก็เลยบอกว่าอย่ากลัวให้ลูกใช้เงินพลาดในวงจำกัดเจ็บจากเงินห้าสิบบาทวันนี้ดีกว่าพลาด ครั้งละ ห้าหมื่น ในอนาคตข้อต่อมาก็คือซื้อของ อย่างมีแผนนะคะก็คือตั้งงบแล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็หาความคุ้มค่าพอเวลาในกรณีที่เราจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้อง สอนให้ลูกๆเนี่ยรู้ถึงการเปรียบเทียบราคานะคะ สมมติว่าเราพาไปที่ห้างเนี่ยเราจะซื้อสบู่ก้อนหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องคุยกับลูกกันนะคะว่าสบู่ก้อนนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นที่เราชอบแล้วก็ขนาดไซส์เท่ากัน แล้วก็ดูแล้วเนี่ยแต่ว่าราคามันมันคนละยี่ห้อกันแต่ราคาต่างกันแต่สิ่งที่เราชอบเหมือนกัน เราก็ควรที่จะเลือกซื้อในสิ่งที่ราคาถูกมากกว่านะคะหรือว่าเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดว่าซื้อข้างบ้าน ราคามันเท่านี้ซื้อแต่ห้างแล้วก็เราซื้อในจำนวนมากๆมันก็จะถูกกว่าหรืออะไรหรือซื้อในช่วงจังหวะที่มันมีการลดราคาพิเศษเราก็ชวนให้เขาซื้อในช่วงจังหวะนั้นเขาก็เลยแนะนำทำกิจกรรมอย่างเช่นตามล่าของดีราคาถูกกับลูกแล้วก็ให้เขาเป็นคนตัดสินใจนะคะแต่บางครั้งเนี่ยการที่เราซื้อราคาถูกก็ใช่ว่ามันมันจะดีงั้นเราควรที่จะเปรียบเทียบด้วยถ้าระหว่างที่แบบว่าซื้อของที่มันมีคุณภาพนะคะราคาจะแพงกว่าแต่ของคุณภาพมากกว่า นะคะ มันก็จะดีกว่า เพราะว่าการที่เราไปซื้อของถูกแต่คุณภาพไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะต้องทำให้เราต้องซื้ออันใหม่ได้ในในเวลาอันใกล้งั้นเราก็จำเป็นที่ต้องสอนลูกว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องเสียในราคาที่มันแพงกว่า แต่มันคุ้มค่าตรงที่ว่าเขามีความทนทานมากกว่า แล้วก็มีคุณภาพที่ดีกว่า แล้วอย่างหนึ่งก็คือโฆษณาเท่ากับเรื่องแต่งบางส่วนนะคะ งั้นเด็กสมัยนี้โตขึ้นมากับหน้าจอโฆษณาในโซเชียลต่างๆนะคะ มันอาจจะชักจูงทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะเสียเงินได้โดยที่ไม่จำเป็น งั้นพ่อแม่ควรที่จะฝึกนะตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็นว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยที่มันอยู่ในโฆษณาน่ะดีจริงหรือเปล่า หรือว่าดีแค่ดูดีในโฆษณา หรือว่าเราต้องการมันจริงหรือเปล่านะเขามีเทคนิคการตลาดในการที่จะทำให้คนอยากซื้อ ก็ไม่ได้หมายความว่าสินค้านั้นน่ะมันจะต้องจำเป็นกับเราเสมอไปเขาก็จะมีแบบเนื้อเรื่องอะไรต่างๆ ที่ทำให้เราโยงให้เรามีความรู้สึกว่ามีความจำเป็นในชีวิตของเรา ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยพอเราซื้อมาจริง ๆ มันก็ไม่ได้จำเป็นสอนเขาในการที่จะดูแล้วก็วิเคราะห์ว่าโฆษณาเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือไหมราคาแพงไปกว่าในท้องตลาดหรือเปล่าโฆษณาอย่างนี้เขาบอกว่าเขาลดราคาลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่า เราก็ต้องไปเปรียบเทียบดูว่าจากข้างนอกนี่ราคาเท่าไหร่กันแน่นะคะ มันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้ที่ตรงนี้ อย่าลืมให้รู้จักแบ่งปันเพื่อใช้เงิน ให้โลกดีขึ้นด้วย เราควรที่จะช่วยเหลือสังคมด้วยนะ ควรที่จะมีเงินส่วนหนึ่งในการแบ่งปันให้กับสังคมด้วย เพื่อช่วยคนที่ลำบากมากกว่าเราด้วยนะคะ มันก็จะทำให้เด็กรู้จักที่จะเป็นผู้ให้สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมว่าแม้โลกอนาคตเต็มไปด้วยโอกาส แต่ก็มีความเสี่ยงมากมาย โดยเฉพาะเรื่องเงินเด็กที่เติบโตขึ้น โดยไม่มีภูมิคุ้มกันเรื่องเงินอาจจะตกเป็นเหยื่อของหนี้สินการใช้จ่ายเกินตัว หรือการไม่รู้จักออม แล้วก็เริ่มต้นสอนลูกตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่เพียงแต่เรื่องตัวเลขนะคะ แต่ก็คือการวางรากฐานให้กับเขามีอิสรภาพในอนาคต หรือสอนให้ลูกใช้เงินอย่างชาญฉลาด ดีกว่าปล่อยให้เขาใช้แบบไม่มีอำนาจต่อรองในวันข้างหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเพื่อนๆนะ เราจำเป็นที่ต้องฝึกลูกของเรานะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยรู้จักใช้เงินมาตั้งแต่ตอนเล็กๆ แล้วพอเวลาโตขึ้นมาเขามีเงินเดือน เราก็จะได้ไม่ต้องไปกังวลหรือ ไปไปดูแล้วก็เป็นห่วงเขามากจนเกินไป งั้นการวางรากฐานลูกตั้งแต่เล็ก ๆ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆหันกลับมาดูที่ตรงนี้ เห็นถึงความจำเป็นในการที่จะสอนลูกในการใช้เงินให้ดีด้วยนะคะ